พิจารณาเรื่องทุกข์ เรื่องอิหยัง
ไตรลักษณ์
อนิจจังทุกขังอนัตตา หาแต่ข้างนอกเบิ่งพิจารณาข้างนอกเวลาใบไม้หล่นอิหยังพวกนี้ทั่วไป อย่างที่เขาว่าเฮ็ดหลาย แต่ว่าละเอียดหลาย มันก็สิลองมองย้อนเข้าไปในตัวเจ้าของ มันก็บ่เที่ยง ความคิดจั่งซั้น มันก็ผ่านไปอีก มันเป็นจั่งซั้น
มันนี่มันยังคือมีทุกข์มันเนี่ย คนบ่เข้าใจคือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเอ๊ะ ไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันทุกข์ยังไง
ลืมแล้วว่าเป็นจั่งใด
ทุกข์มันอยู่ระหว่างกลางกับความเป็นอนัตตาระหว่างความไม่เที่ยง
ความไม่ใช่ตัวตนก็เป็นทุกข์ ว่าเวลาคน มันบ่ได้เห็นตัวตนเจ้าของมันสิทุกข์ แต่เคยเป็น เวลามันบ่เห็นตัวตนตอนแรกมันก็ ไปสบายอยู่มันพอมันบ่เห็นเรื่อยๆปึ๊บๆมันสิว่าโอ้ยเจ้าของนี่สิเป็นจั่งใดเนาะ สิบ่มีแทรกเตอร์สิบ่มีพวกนี้สิบ่มีป๊ากับแม่อิหยังจั่งซี้ บ่มีตัวตนมันก็เริ่มทุกข์ขึ้นมา เริ่มเห็นความบ่เที่ยงที่มันเริ่มแหลกแตกสลายไป ที่ป๊าเคยเว้าว่าเวลาเห็นหยังมันสิละลายทุกอย่างก็ลองคิดตามเบิ่งดู ถ้าทุกอย่างมันละลายไปเบิดมันสิทุกข์จั่งใด มันสิเป็นจั่งใดสิอยู่จั่งใดมันทุกข์ขึ้นมา ไม่ใช่ตัวตน อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันคิดได้ แล้วมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันสิคิดได้ มันหลายหยัง คิดไปมันก็ส่ำนั้นปล่อยวางออกบ่มีหยัง มีแต่ความทุกข์ เว้าอยู่นี่ก็ทุกข์ ความบ่เที่ยงมันอยู่ตลอด คำเว้าเว้าออกไปฟึบน่ะหายไปแล้วพู้นนู่นนั่นนั่นนั่นนี่นี่ ไปแล้ว มันก็หายไปจากหู บ่ได้ยินอีก ตอนนั้นแต่เตยย่างเว้า เอิ้นหลวงพี่มะนาวหลวงพี่มะนาวฟึบเสียงหายไปปึ๊บ มันสิก้องออก นิดนึงนิดนึงแล้วก็ปึ๊บหายไปเลย สังเกตเห็นเสียงเจ้าของมันปุ๊บหายบ่มีหยังมีแต่ความเงียบทีนี้ บ่เที่ยงออกเลย เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แม้กระทั่งความคิด แม้กระทั่งความทุกข์ แม้แต่กิเลสเจ้าของ ก็ตั้งอยู่ในความบ่เที่ยง และความไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์
แล้วเป็นคนแนมบ่เห็นมัน
แนมบ่เห็นอิหยัง
ไม่เห็น ความ ไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา
มันมีหลายแบบ ทั้งบ่อยากเห็น และก็ละเอียดเกินไป ว่าแนมแต่ทางอื่นก่อน คนบ่อยากเห็นนี่ก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงในการสิเห็นมัน ทุกอย่างมันเป็นความจริงมันมีอยู่ แต่เราสิพยายามเห็นหรือพยายามบ่เห็นมัน บ่มีตัวใดผลักออกดอกนอกจากเจ้าของ บ่มีตัวใดเอาเข้ามาดอกนอกจากเจ้าของ สุขทุกข์เฉยเฉย กิเลส ไตรลักษณ์อิหยังก็เจ้าของเบิด บ่มีทางอื่นเลย พุทธเจ้าสอนแต่เรื่องเจ้าของเดะ สอนเกี่ยวกับตัวเจ้าของ คน เปิดขวดน้ำนี่สิดับทุกข์ได้บ่ มันดับได้ ถ้ามันเข้ามาเบิ่งตัวเจ้าของได้ในขณะนั้น เพราะถ้าเปิดขวดน้ำมันก็เปิดซื่อซื่อ แฮ่งคิดหลายมันแฮ่งบ่รู้ แต่เป็นบ่ล่ะ
เป็นหยังมันจะแตกออกไปบ่
มัน
มันบ่มีจบ
แม่นบ่มีจบ มันแจ้งออกก็จริงอยู่แต่มันก็แจ้งตัวนั้นปึ๊บ มันก็สิมีตัวใหม่ขึ้นมาอีก มันเหมือนพยายาม เฮ็ดให้มันรู้ จากความบ่รู้ แล้วคิดเบิ่งเราบ่รู้หยังแหน่
มันก็บ่ฮู้ทุกเรื่องนี่ติ
นั่นแหละ
ปฏิบัตินี่ให้ฮู้หน่อยบ่ หรือว่าความเป็นจริง
เราต้องรู้จักปล่อยวางให้ได้ รู้จักการดับมัน แทนที่สิปล่อยให้มันไปเรื่อยเรื่อย เหมือนกับความคิดบ่มีที่สิ้นสุด แฮ่งพิจารณาหลายปึ๊บ มันแฮ่งเกิดความสงสัยขึ้นมาอีก แต่พิจารณา สิว่าจั่งใดดี มันคิดให้มันแจ้ง พิจารณาให้มันแจ้ง มันก็แฮ่งรู้หลาย ความรู้มันก็ใช้ประโยชน์บ่ได้ในเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นแล้ว มันรู้มัน เอ้อ สุดเท่เลยอะ สุดยอดแรงตอนนั้น เกิดทุกข์ขึ้นปึ๊บ ทรมานขึ้น โอ้ บ่มีหยัง เฮ็ดหยังบ่ได้จั่งซี้ รู้ไปก็ส่ำนั้นเลย
มันดับทุกข์บ่ได้
แม่น
ความรู้มันดับทุกข์บ่ได้เอามันพิจารณาเนี่ยมันก็ปล่อยวางบ่แม่นบ่
แม่น มันบ่ได้ปล่อยวางนะ มันแจ้งออก มันบ่ได้ปล่อยวาง มันเข้าใจในเรื่องเนี้ย แต่ก็พยายามคิดให้มันปล่อยวาง เคยคิดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิปล่อยวางได้เรื่องความทุกข์ นี่ล่ะก็พิจารณาเรื่องไตรลักษณ์นี่ล่ะ ว่าพิจารณาตัวนี้มันสิปล่อยวางได้ อนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ย หลายขึ้นทีนี้ นี่ปุ๊บ ต่อขึ้นต่อขึ้น ตัวนี้เปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยน ตัวนั้นปุ๊บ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  โอ้ แตกแขนงออก มันเลยทีนี้ <chuckles>
บ่จบ ทุกข์หลายกว่าเก่า
มันก็บ่ได้รู้ตัวเดะ มันบ่ได้ละเอียด มันก็เห็นแต่ตัวนี้ปึ๊บ มันก็สิแฮ่งขยายออกไป แฮ่งเข้าใจขึ้นไป
มันก็
มันก็บ่เห็นกิเลสเจ้าของล่ะทีนี้ กิเลสมันก็ขึ้นมา ความยึดมั่นมานะเจ้าของ เจ้าของรู้หลาย พิจารณาหลาย สุดยอดเลย บ่เห็นล่ะทีนี้
กลับกลายเป็นโง่ไปอีก
<chuckles> แล้วมันค่อยค่อยมาเคลียร์ออกปุ๊บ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 นะ
มันจบอยู่ตรงไหนบัดนี้
ฮะ
จบอยู่ที่ปล่อยวาง
บ่มีหยัง จบอยู่ที่ความทุกข์เจ้าของ เกิดทุกข์ขึ้นมาเบิ่งทุกข์หม้องหั้นเลย พิจารณาจนกว่ามันสิดับออกได้ ในทุกข์ตอนนั้น ในเรื่องนั้น ในขณะนั้น เหมือนเวลาเจ็บท้อง เว้าหลายรอบแรงเลย
มันเป็นประสบการณ์
เจ็บท้องทรมานแรง มันดิ้นรนพยายามหาทางดับทุกข์มันให้ได้ <chuckles> มียาก็บ่กิน <chuckles> บ่ได้คิดฮอดเรื่องนั้น <chuckles> มีแต่ปวดท้องทรมาน โอ้ เฮ็ดจั่งใด พิจารณาให้มันแจ้งออกก็บ่มีหยัง เฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดลมก็เฮ็ดบ่ได้ บ่มีหยังตั้งอยู่ได้ในขณะนั้น จนกระทั่งมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดขึ้นมาได้ ถ้าเราตายในห้องน้ำนี่สิเป็นจั่งใดวะ นอนล้มคาห้องน้ำ ก็คิดปุ๊บปุ๊บขึ้นมา มันจำบ่ได้ในขณะนั้น แต่มันรู้ว่ารู้สึกจั่งใด ช่างหัวมันตายก็ตายวะ เอ้า ตายเด้อ เชิญเลย ตายเลย นอนซะหม้องนี้ล่ะ มันบ่ไหวแล้ว มัน ช่างหัวมัน ฟุบออกไปเลย มันวูบไหลฟุบออก ทุกข์มันมีอยู่ แต่มันบ่ทุกข์ละ ในตอนนั้นนะ แจ้งออกอีกทีนี้ หายไป มันวู มันม้วนท้องครั้งสุดท้าย มันวูหมุนเข้ามา วูฟุบ แล้วก็เกลี้ยงออกไปเลย ปัดออกเบิด
แล้วคนที่บ่ได้ฝึกมานี่มันสิเป็นโอกาสเป็นจั่งใด
ก็ตาย
ว่า
ก็อาจจะตาย
แบบที่ว่า
บ่ซั้นก็บ่ตาย บ่ซั้นก็แบบไปหาหมอนั่นล่ะ ส่ำนั้นน่ะ
ถูกรถชนหรือว่าเจ็บปวดหนักๆโดยที่ไม่เคยฝึกสติสัมปชัญญะไว้ก่อน มันจึงบ่มีสติเลยบ่
แม่น มันเวลาเตยขาหักมันเป็นจั่งใด มันก็แนมแต่ความเจ็บปวด
มันบ่ได้ปล่อยวางออก
แม่น มัน โอ้ ปวด ปวดทรมาน ขับรถแต่ละทีนี่เวลาสั่นมัน โอ้ ขานี่คือทรมานแท้วะ ยังจำได้อยู่ ไปนอนเตียงโรงบาลปึ๊บ บักเมื่อยมาเขย่าแหม มัน ตื่นเลย เวลาฝันอยู่นี่มันสิคือแบบตกจากตึกแหน่ ลื่นกล้วยลงท่อถนนแหน่ ถูกรถชนแหน่ ต่างต่างนานา
มัน เอิ้นอิหยัง ตกภวังค์ จิตมันตกภวังค์มันสะเดิดอยู่เรื่อย สมาธิมันจะทำให้เราสำเร็จ ต้องอธิษฐานนำบ่
มันมีความสงบ มีความสุขในตัว มันเหมือนกับขณะที่เรากำลังเฮ็ดอิทธิบาทสี่ขึ้นมาได้ มันรวมรวมกัน ความสงบสุข เมื่อมันสงบสุขลงปึ๊บ อิทธิบาทสี่นี่สิเป็นอารมณ์คล้ายคล้ายกันเวลาเต้ยเฮ็ด มันสิมีความสงบลงก่อน มันเว้าบ่ถูก มันต้องไปสัมผัสเลยอะ มันสิเป็นอาการประมาณนั้น มันสิสงบสุขลง มันสินิ่งขึ้น แต่ว่าชีวิตประจำวันนี่มันสิมีคำหลากหลาย เวลาเราใช้คำพวกนี้ มันก็สิมีคำอื่นนี่สิมาทดแทนในความคิด ใช้ในแต่อิริยาบถ อิริยาบถยิงปืนแม่น มันก็สิว่านิ่ง สงบ แม่นบ่เวลาทหาร เวลาถือสไนเปอร์นี่มันสินิ่งแรง สิบ่ขยับไปเขยื้อนไปไส มันสินอนนิ่ง เป็นจั่งซั้น อันนั้นเป็นได้จากการฝึก
นักกีฬานักมวยจั่งซี้แหละ
แม่น เป็นการฝึกขึ้นมา สร้างมันขึ้นมาในตอนนั้น เฮ็ดได้ในตอนนี้ มันก็หลายอย่าง มันเว้าหลายไปอีก บ่มีหยัง
สุดท้าย
มันก็มีแต่ทุกข์
กลับมาหาทุกข์แล้วนี่
นั่นล่ะ
ออกไปบักไกลหนึ่ง หนีจากทุกข์แล้วกลับมาหาทุกข์อีก
มันหนีบ่ได้นะ หนีไปไสก็หนีบ่ได้
เอามันเป็นหยัง เอามันจะได้จะสิดับได้บ่นี่ทุกข์
<laughs> ปล่อยวางเท่านั้นล่ะ ดับมันเท่านั้นล่ะ ว่าอย่างอื่นเฮ็ดหยังมันบ่ได้แล้วมันอมตะอีหลี มันดับไปก็เท่านั้นมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ มันบ่คือสุข สุขมันคือทุกข์เลยเดะป๋า สุขทุกข์เฉยเฉยคือกันเบิด แต่สิมีอย่างเดียวที่มัน แตกต่างกันก็คือ ความนาน สุขนี่ถึงมันสิโดนขนาดใดแต่เรายังสิรู้สึกว่ามันอยู่แป๊บเดียว ส่วนเฉยเฉยนี่มันก็ปกติ มันสิโดน สิช้า สิเท่าใดก็ได้ แต่ว่าทุกข์นี่ล่ะมันสิด้น ด้นแรง มันด้น มัน โอ๊ย มื้อหนึ่งนี่สิคืออยู่เป็นปีเป็นเดือนเลย ทรมานแรง
เอา โลกคนเราทั่วไปนี่มันมองไม่เห็นนี่มันปิดอิหยังมันปิดไว้ คือจังบ่เห็นทุกข์บ่เห็นหยังบางคนก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่ได้เดือดร้อนอิหยังกับไผ
ฮะ ก็บ่รู้แหล้ว
อยู่แบบคือบ่มีความทุกข์ แล้วสิมาเอาทุกข์มาจั่งใดเอาทุกข์ใส่เขา
มันก็แนมภายนอกบ่ได้แหล้ว มันต้องแนมภายใน แนมภายนอกเห็นคนนั้นอยู่ซื่อซื่อบ่ได้ทุกข์อิหยัง แต่ภายในอาจสิทุกข์ก็ได้ ไผสิไปรู้
ทุกข์ที่มันเกิดจากใจแม่นบ่
แม่น
จากกายก็ส่วนหนึ่งจากใจก็ส่วนหนึ่ง น่าชื่น
แต่ทุกข์ทางใจนี่สิยากกว่าทุกข์ทางกายอยู่ มันยากแรง ทุกข์ทางกายนี่มันสิพอปล่อยวางได้ มันทุกข์แต่มันบ่ทุกข์ แต่ว่าทุกข์ทางใจนี่ติมัน อาการหนักเลย เวลาทุกข์ขึ้นมามันวุบ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยอะ อันนี้ของแท้เลย บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเลย มันบ่เชิงเฮ็ดหยังบ่ได้ แต่มันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเป็นทุกข์ทางกายนี่มันสิพอรู้ หายาหาหมออิหยังก็ได้ ทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเท่านั้นล่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลย มันสิคิดไปว่าเอาเชือกมานี่ผูกไว้หม้องนี้แล้วก็เอาคอแขวนใส่ บ่ซั้นก็กระโดดลงจากสะพาน ต่างต่างนานาจั่งซั้นล่ะ
มันสุดอีหลี
แม่น
พวกนี้มันคิดบ่ตกบ่มันจั่งใด
แต่ยังคิดบ่ได้เลยอะ ทุกข์ทางใจมันเกิดขึ้น โอ้โห เฮ็ดจั่งใดวะ นิ่งซื่อซื่อเลยบ่เฮ็ดหยังเลยนอนเบิ่ง เอ้า เออ นอน อยู่ดีมันก็ มันสิแนมสังเกตเบิ่ง มันสิพุ่ง มันทำปฏิกิริยาต่อจั่งใดแหน่ จั่งใดแหน่ จนมันดับไปอัตโนมัติ บ่เห็นแล้วมันดับยามใด มันก็ดับไปเองมัน มันก็สิเกิดขึ้นมาใหม่อีก มันก็สิสลับไปสลับมาจั่งซี้เรื่อยเรื่อย บ่จบสิ้นจนกว่าสิดับ จนกว่าสิตาย สิดับ สิเป็นจั่งใดก็ว่าไป
แต่ พระอริยะจริงๆที่ตั้งแต่ โสดาถึงพระอรหันต์นี่ ท่านดับทุกข์บ่ เป็นดับทุกข์บ่ ยังบ่มีบ่ต้อง
นี่แต่เคยเว้า กิเลสกับทุกข์มันสิมีรายละเอียดแบบแตกต่างกัน การดับกิเลสมันเหมือน การทำความเข้าใจให้มันแจ้งออกแจ้งออก ทุกข์นี่มันก็สิค่อยค่อยน้อยลงไปตาม แต่มันบ่ได้ดับ แล้วเวลาเพิ่นเว้าพระโสดาบันเพิ่นว่า มันสิดับอิหยังได้แหน่ ยึดมั่นในกาย อิหยังอีก มันมีหยังแหน่นั่นล่ะพวกนั้น ความโกรธก็สิเล็กน้อยลง พวกนั้นล่ะ
มันเป็นระดับของมัน
รายละเอียดมันต่างกัน
สังโยชน์ นั่นละสังโยชน์
เว้าบ่ถูกนะ แต่ก็บ่ได้เป็น บ่เคยเป็นนะ
มันบอกเป็นขันเป็นขันบ่เขาก็จึงว่าพระนั่นเป็นโสดาบันพระนั่นเป็นโสสกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์
มันบ่มีขั้นดอก มันเว้าให้มันเข้าใจว่า สภาวะมันเป็นจั่งใด
เนี่ยมันบอกโตเจ้าของบ่เฮาปฏิบัติมาฮอดจังใดจังใดจังใด
มันก็บ่รู้ มันก็ เอ้า ก็บอกว่าแต่บ่เคยเป็นจั่งซี้มาถาม <laughs>
โอเค สาธุ
นั่นล่ะไปเป็นเองอะจั่งสิรู้ว่าเป็นจั่งใด <laughs>